ง ช่วยคนใจแห้ง ให้มีแรงก้าว ชาวร้อยเอ็ดยังจำได้ไหม ฝากชื่อเอาไว้ สักหน่อย ทางเดินยากแสน ถ้าหากแฟนๆบ่สน
ปู่ขามเปียกเด้อ เมื่อกี้ลงรถทีมงานท่านนายกจตุพล มากระซิบว่ามื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี เป็นมื้อเลี้ยงเจ้าปู่นะครับ เอกรัฐ พลซื่อเบอร์ 8 มาขอบมาเล่ามาคารวะเจ้าปู่น้ำพอมา 7 สมัยติดต่อกัน ช่วงที่ผมเป็นรองเลขาธิการพรรคไทยรักไทย รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีทักษิณ ชินวัตร ผมถูกตัดสิทธิ์ 5 ปี บ่ได้สมัครผู้แทนสองเทื่อ 5 ปีซ้ำ 8 ปีครับ ผู้แทนราษฎร วาระผู้แทนมี 4 ปี ครบ 4 ปีผมก็สมัครบ่ได้ ต้องรอครบ 5 ปีก่อน ครบ 5 ปี ผู้แทนเขาก็เลือกไปแล้ว ต้องรอครบวาระ 4 ปีเป็น 8 ปีครับ ถูกตัดสิทธิ์มา 8 ปีได้จึงสมัครผู้แทนราษฎรได้ พอหวนเข้าไปสมัครนะครับ ผู้แทนเขาเกิดแทนผมแล้วบัดนี้ ผมหาพรรคลงพรรคเก่าบ่ได้ ผมเลยไปลงพรรคชาติไทย พี่น้องก็ซอยผม ผมได้ 40,000 กว่าตอนปี 57 เนี่ย พวกเฮ็ดใส่นาสิบ่ดีซะบ่ เฮ็ดชลประทานระบบท่อแหม ฝังท่อคือประปาเนี่ย ไปฮอดนาผู้ใดตั้งก๊อกให้เลยนะครับ ใหญ่ๆ เขาเฮ็ดอยู่ ทวัดดินแดง บ้านนี้ไหม บ้านธวัชบุรีนี่ไหมครับ เขาเฮ็ดอยู่ใต้ดิน มุดใต้ดินไปจัก 2 โลแล้วโผล่ขึ้นมา ท่อบักใหญ่เด้ ไหลใส่ท่อคอนกรีต ต่อส่งไปอีกนะครับวันนี้ ผมอยากให้ชลประทานระบบท่อ ถ้าเบิ่งครับความเว้าของผมนะครับ อีกบ่กี่ปีเมืองไทยต้องมีชลประทานระบบท่อ เกือบได้ใช้เทื่อหนึ่งแล้วครับ สมัยนายปองพล อดิเรกสาร เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประเทศออสเตรีย มีสองอย่างเด้อ ออสเตรเลีย เสียน้ำมาจากน้ำงึม แม่น้ำงึม แม่น้ำเทิน เทิน 2 นะครับ มองนครพนมเห็นไหม อย่าลืมว่าลาวนะครับ เขื่อนลาวมันสูงกว่าแม่น้ำโขงมา สิมาโผล่ตรงเซบกเซบายมาโผล่ตรงนั้นนะครับ เราเฮ็ดคลองน้ำต่อ บ่ต้องใช้เครื่องสูบเลย ปล่อยมาจากลาวลงมานะครับ โดยออสเตรียจะเป็นคนลงทุนนะ วิศวกรของเขานะครับ อันนี้ในเงื่อนไขอะ คนไทยก็โอเค มีเงื่อนไขว่า เรื่องค่าท่อก็ดี ค่าวิศวกรที่มาว่างในไทยนะครับ ขอไทยชำระเป็นสินค้าเกษตรได้ไหม เฮาขอเอาข้าวแทนได้บ่ เอามันสำปะหลังได้บ่ เพื่อสิระบายมันกับข้าวออกจากประเทศไทยให้เป็นราคานะครับ ตกลงกันบ่ได้ข้อนี้ล่ะ ออสเตรียยินดีนะครับที่จะเนื่องจากตลาดยุโรปไทยส่งอยู่แล้ว ถ้าเกิดออสเตรียเอาเข่าเนี่ยไปส่งตลาด ยุโรปก็ซ้ำเอาของเขาไป ขายแทนเขาเขาบ่เกิดประโยชน์นะครับเขาต้องการเปิดตลาดใหม่ๆสมัยนายอุทัยพิมพ์ใจชนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ไปเปิดตลาดไซนากัน เซบทอนะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่ผมกำลังบอกข้อระบาดน้องกดผมอยู่นะครับเนี่ยผมบอกมาหลายปีแล้วถ้าพี่น้องจำได้ผมบอกอยู่ในปี 62 ที่มาหาเสียงผู้แทนราษฎรก็สปก.นะครับเปลี่ยนเป็นโฉนด ผู้ปัญหาซื้อขายโอนกับอะไร อาศัยสิทธิ์กันซื่อๆนะครับมันเนี่ยลักๆถ้าสปก.เขาตามกฎหมายพรบปฏิรูปที่ดิน 2522 ที่รัฐจัดให้ ไปเอาที่ป่าสงวนที่มันหมดสภาพแล้ว รัฐมาแบ่งให้ผู้ละ3 ไร่ 5 ไร่นะครับตัดถนนหมดบ่ได้ที่เฮือนให้เป็นสปก.เมื่อเป็นผู้แทนราษฎร เข้ามาจากบ้านนอกพลอยหน้าไม่เห็นหน้า เมื่ออาสาประชาชนมาแล้ว ภาษากฎหมายบอกว่าชนชั้นใดร่างกฎหมายก็เพื่อชนชั้นนั้น เมื่อเขาเป็นลูกบ้านนอกเป็นผู้แทนราษฎร ออกกฎหมายให้บ้านนอกเขาเนี่ยเป็นอย่างไรครับผมตั้งใจ ที่สิเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนด ถ้าผมพอตกผู้แทนปี 62 นะครับพี่น้องโพธิ์ชัยเฮาได้ใช้โฉนดมัดอำเภอแล้วครับพอโพนทองผมมาละมัดประเทศแล้วครับ คณะเพราะว่าบ่ดีดีอยู่แต่เป็นโดนโพดเปลี่ยนซะ ได้ปะ เนาะ บ่ได้ว่าเราบ่ดีดีอยู่นะครับแต่ว่าถึงนี่ให้โอกาสนะ ให้ลูกให้หลานเขาเป็นจักเทือได้ถอ ตอนนี้อดีตสสเขามีเงินบำเหน็จบำนาญเด้ ท่านฉลาดเงินเดือนไม่เดือนละ 30,000 เพิ่นบอกอยู่ซื่อๆก็ได้ บำเหน็จบำนาญสสนะครับอันนี้ตำแหน่งให้คนหนุ่มคนแน่นเขาซะ มันจะเอิ้นง่ายมันจะแลนง่ายดีวะอสมสิไปเที่ยวเด้อผู้แทนมาเนี่ยแลนกินเลยดีวะ บ้านนี้มีบุญเด้ออะไรมาครับดีกว่านะครับนอกจากนั้นพรรคพลังประชารัฐนี่เขาใส่เงินทุนเพาะปลูก เงินทุนเกษตรกรนะเขาสิให้คนที่ลงทะเบียนเกษตรกรนี่ เขาสิโอนกันเลย ขั้วละ 30,000 30,000 ดีวะ เสียค่าปุ๋ยอีกปุ๋ยใจเครื่องราคาเขาจะแจก คาดมาให้นะครับมาดิถ้าพี่ลองไปซื้อปุ๋ยไม่ได้ว่าจักผักนี่ ไม่ได้ว่าใส่ค่าเกี่ยวเขาจักผักนี่ผักนี่ใส่ค่าเกี่ยวเขาเลยนะครับมาดิแต่ว่าแล้วแต่พี่น้อง นะครับ ตอนนี้เขาเลือกผู้แทนราษฎร ขอบคุณหลายๆ ขอยว่ากิน มันป่านไหนล่ะเนี่ย โอ้ใช่ เอกรัฐเบอร์ ถ้าว่าเหลือบาก็แห้งฝากพ่อเยี่ยมป้อมนี่เด้อ38ไหม ได้700เพื่อนเด้37เป็นบ่ พ่อเยี่ยมป้อม37เป็นไหมเบอร์สีเขียวส่วนเอกรัฐเบอร์8เด้อนั่นไม่รู้ บัตรสีเขียวนะครับส่วนบัตรสีม่วงเป็นเบอร์8เด้อจะได้ก็ได้ เนื่องจากบัตรเลือกตั้งมันมี2แถวเด้ มันสิมีแถว1ฮอด10แถวที่2นี่11ฮอด20มันมี2แถวเด้อบัตรสีม่วงฝากแน่ เขาเดบัตรสีม่วงให้นั่นคือผู้แทนเขตเด้อไปแล้วปั๊บให้เบิ่งจากข้างล่างขึ้นมาเด้อ ให้เบิ่งอ่านจากข้างล่างเบอร์10เบอร์9เบอร์8กามับเลยได้บ่ อย่ากาจากทางเทิงมันจะพ่อเลข3คน ปิ๊บ อีหลีดิ ข้างล่างขึ้นมาเด้อ10 9 8กาเลย เขาได้กาได้เบอร์เดียว เขาคู่หาจำได้ยังไงเอกภาพว่าให้นับข้างล่างขึ้นมา รับตั้งทึ่งกับกายก่อนก็ได้เด้อ เอาล่ะนะครับทีนี้หวังหลายหลายเลย เสียงใสกระซานะครับอำเภอโพนทอง3ตำบลแถวนี้เขาจับไม่จับมือกันละ ไอติมก็แซ่บเมื่อกี้เนี่ย เวลาเมื่อเราก็ใส่ละ ขอบคุณครับเอกรัฐ พลซื่อครับ
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอโพชัยทุกท่านครับ สวัสดีครับ ครับช่วงนี้มันก็ใกล้วันเลือกตั้งเข้ามาทุกทีครับ วันนี้ครับผมก็เลยลงพื้นที่หนักมากครับ เดินไปหลาย ๆ ที่บางทีก็ยังไม่ทั่วถึงต้องขออภัยนะครับ ผมจะพยายามทำให้ทั่วถึงที่สุดดีไหมครับ ส่วนใหญ่เป็นอสมหมดเลยใช่ไหมครับ ไปปราศรัยหลายที่ยังไม่ได้พูดนโยบายอสมเลยครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เขาว่าได้แต่อสมหลายมันบังคับอสมนะครับ ตรงนี้ใครยังไม่มีบัตรสวัสดิการบ้างครับ ขอดูมือหน่อยครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับอสมทุกคนครับ หลายคนเคยฟังมาแล้ววันนี้ก็เลยจะข้ามไปหลาย ๆ อย่างเพราะมันเริ่มเย็นแล้วนะครับ ครับ วันนี้ครับผมมากลัวพ่อแม่พี่น้องลืมผมครับ ผมมาปราศัยตั้งแต่แรก ๆ เลยครับ เป็นอำเภอแรก ๆ เลยครับ แล้วคนอื่นก็มาปราศัยต่อ 2-3 ครั้งติดต่อกัน วันนี้ครับ ผมเลยจะมาบอกครับว่า ผมพร้อมนะครับ ที่จะเป็นตัวแทนทุกท่านพ่อแม่พี่น้องพร้อมที่จะช่วยผมหรือยังครับ เขามาบอกว่าผมเด็กแม่นบ่ครับ ผมเรียนจบตั้งแต่อายุ 20 ปีนะครับ จบปริญญาตรีเนี่ยครับ พอเรียนจบปุ๊บไปเป็นทหารเกณฑ์1 ปี หลังจากนั้นครับ ผมก็ไปช่วยพ่อทำงานตลอดไปกับพ่อ เมื่อก่อนนะครับ ผมเป็นคนขับรถพ่อนั่งข้างๆ ไปกันอยู่2 คนเนี่ยแหละครับ ไปงานไปทุกงานเหมือนกันครับที่บจ.ครับที่บอก ผมก็คอยไปช่วยพ่อเหมือนเดิม ผมไปดูศึกษา ระบบราชการไปแล้วครับ ผมเก็บเกี่ยวประสบการณ์มากพอที่จะมาเป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้องแล้วครับ ช่วยผมได้ไหมครับ ครับ กลัวพ่อแม่พี่น้องลืมครับ เลยจะมาย้ำเตือนนิดนึงครับว่า ท่านหน่อยได้ไหมครับ ฝากเอกรัฐ พลซื่อได้ป่ะครับ เอาลูกหลานบ้านเราไปเป็นตัวแทนได้ไหมครับ ลูกหลาน พวกเราเองจะลืมพ่อแม่พี่น้องได้ยังไงจริงไหมครับ ครับ รอบนี้ครับ ผมเนี่ยครับ อยากจะมาช่วยพ่อแม่พี่น้องจริงครับ เรื่องสปก.เป็นโฉนดเนี่ย พ่อผมพูดมาตลอดครับ ว่าอยากผลักดันได้ให้ได้ มาหาเสียงแต่รอบที่แล้วครับ แต่พ่อแม่พี่น้องยังไม่เข้าใจครับ รอบนี้ครับ ผมเนี่ยครับเป็นคนรุ่นใหม่ เมื่อก่อนเนี่ยเราเปิดทีวีใช่ไหมครับ เห็นพ่อพูดในสภา พ่ออยู่ในทีวีครับ ผมมีพ่อเป็นแบบอย่างครับ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นหรอกครับ พ่อแม่พี่น้องเข้าเปิดทีวีทีไรก็จะเห็นเอกรัฐ พลซื่อแทนเอกภาพ พลซื่อดีไหมครับ จะไม่ทำให้พ่อแม่พี่น้องผิดหวังนะครับ แล้วทุกคนนะครับอสมที่มาวันนี้ผมเชื่อครับว่าอย่างที่พ่อบอกครับ ใครๆก็บอกผิดหวังนะครับ จะไม่ให้เขาบอกใครเขาบอกได้ว่าเพราะหมู่เจ้านั่นแหละ พาเลือกเอกรัฐ พลซื่อเลยได้สสไม่ทำงานอย่างนี้ จะให้เขาบอกว่าดีครับหมู่เจ้าพาเลือกเอกรัฐทำงานเก่งบ้านเราพัฒนา จะไม่ทำให้ผิดหวังเลย ดีไหมครับ เราออกไป ผมเนี่ยครับมีประสบการณ์ครับ ผมมีประสบการณ์ตั้งแต่เด็ก ไปเที่ยวกับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยครับ หลายๆ คนคงเคยเลี้ยงผมเคยเอาน้ำเอาข้าวมาให้ผมกินใช่ไหมครับ ต่อไปครับเลือกผมเนี่ย ผมจะเป็นคนดูแลพ่อแม่พี่น้องเอง ดีไหมครับ ครับ รู้สึกตื่นเต้นมากครับโดยเฉพาะที่เป็นอสมเนี่ยผมจะบอกพ่อเนี่ยครับพาย้ายพรรคดีไหมครับ บัตรสวัสดิการเหมือนกันครับไปขอแล้วเขายังไม่ให้ก็ให้พ่อพาย้ายพรรคหนีเลยดีไหมครับ เชื่อเลยครับว่าผมไม่ทำให้ผิดหวังหรอกครับใหม่ลูกหลานเราเนี่ยแหละครับที่เคยวิ่งเล่นตามพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่เด็กเนี่ยครับฝากได้ไหมครับขอเป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้องได้ไหมครับ เนี่ยแหละครับ อยากให้ ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดอยากให้หลายๆคนเห็นพลังของอสม ผลักดันให้ลูกหลานอสมไปเป็นตัวแทนครับ ได้ตัวแทนเป็นลูกหลานอสมแล้วนโยบายดีๆต่างๆสิทธิประโยชน์ต่างๆที่อสมควรจะได้รับ ก็ จะอยู่กับพวกท่านดีไหมครับ ครับก็เลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องนะครับฝากเลือกเบอร์ 8 ได้ไหมครับเอาลูกหลานบ้านเรา เป็นสสของพวกเราได้ไหมครับ เอาเด็กรุ่นใหม่ที่มีความคิดทันสมัยมาเป็นตัวแทนดีไหมครับ อย่างไรก็ตามครับฝากเอกรัฐ พลซื่อเบอร์ 8 บัตรสีม่วงนะครับ ส่วนบัตรพรรคก็ อยู่ในใจมันบอ บัตรสีม่วงเบอร์ 8 นะครับบัตรพรรคก็แล้วแต่เลยครับขอบคุณครับ
แต่ว่าพักหมดเลยครับดีวะ อันประเภทที่เป็นผู้แทนย่ำเขาออกมาย้ำออกทั้งหลังไม่มี บ่แม่นผีผมเลยเขาบอกได้ไปซ้อม ประดาคนได้อันนี้ครอบครัวพลซื่อ บ่แม่นครอบครัวเพื่อไทยจากลูกผู้ใดมาอยู่ท้ายดูน้องกันนั่น อันนี้ครอบครัวพลซื่อนะครับผมเอกภาพรัชนีเอาลูกชาย มาฝากใส่ตีนใส่มือพี่น้องอสมโพชัยได้บ่ เอาหลานผมเอาลูกชายเป็นหลานในเด้อ ฝากแหน่ครับพี่น้องมาคักๆทั้งพ่อทั้งแม่ได้นี่นะครับ มาฝากพี่ฝากน้อง เราไปโจมตีลูกชายผมอีก เจ้าของกาเจ้าของก็บ่ได้ ยังมาจาก
อำเภอโพชัยที่เคารพรักทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะที่เสียสละเวลามาให้กำลังใจลูกหลานในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณนะคะตัวดิฉันเองนะคะเว่าให้ลูกฟังอยู่เสมอนะคะว่าพี่น้องอสมนี่เป็นผู้ที่มีบุญคุณนะคะกับครอบครัวเฮาเด้ตะกี้ตะกอนนะคะพี่น้อง โพชัยพี่น้องอสมนะคะกะดูแลสนับสนุนท่านเอกภาพมาตลอดตั้งแต่สมัยตะกี้ตั้งแต่ท่านเอกภาพมาลงผู้แทนเขตโพชัยพี่น้องก็อุ้มชูมาตลอดแม่นบ่คะ แล้วก็ไปหาตลอดพร้อมนะคะ มีช่วงหนึ่งนะคะ ผู้แทนเขาแบ่งเขตใหม่ท่านเอกภาพว่าได้เป็นผู้แทนโพธิ์ชัยแม่นบ่ค่ะ แต่พี่น้องโพธิ์ชัยยังไปหาอยู่คือเก่าแม่นบ่คะ ไปหายามใดท่านเอกภาพก็ดูแลคือเก่า ขนาดว่าบ่ได้เป็นผู้แทนอยู่ในเขตพื้นที่เดียวกันก็ดูแลเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีความฮักผูกพันกับพ่อแม่พี่น้องอำเภอโพธิ์ชัยตลอดมานะคะเนาะเรียกตัวในเด้อดูแลพี่ท่านดูแลเอกรัฐคือดูแลพอเขามานั่นแหละสมัยตะกี้ตะกอนนะคะเพราะว่าตะกี้นะครับพี่น้องอสมพี่น้องโพธิ์ชัยดูแลเพิ่นนะคะเมื่อเพิ่นมีตำแหน่งเพิ่นก็ดูแลพี่น้องโพธิ์ชัยตลอดนะคะเพราะฉะนั้นบ่ต้องเป็นห่วงนะคะสำหรับครอบครัวพลซื่อนะคะตัวดิฉันเองแล้วก็ครอบครัวทำงานการเมืองนะคะแบบดูแลพี่น้องอย่างใกล้ชิดสม่ำเสมอนะคะมีสุขสุขนำกันนะคะมีทุกข์ซอยกันแก้ไขอันนี้คือครอบครัวพลซื่อบ่เคยเห็นธุรกิจการเมืองพี่น้องขาถึงแม้ว่าช่วง เฮาบ่มีตำแหน่งก็ยังไปมาหาสู่กันนะคะขอบคุณหลายๆท่านเอกภาพว่าบ่อยากรบกวนเวลาพี่น้องอสมนะคะจังใดก็ตามสร้างนะคะขอความเมตตาจากพี่น้องอสมนะคะถือว่าดูแลลูกหลานเนาะค่ะเนาะซอยลูกซอยหลานนะคะท่านเอกภาพก็จะมาซอยงานลูกนะคะบ่ต้องเป็นห่วงดอกค่ะเห็นแววแล้วเลือกได้บ่ค่ะเบอร์8เลือกได้บ่เป็นตาเลือกบ่ค่ะ เป็นตาอุ้มอยู่เด้ เอาลูกว่าฝากกับบ่แม่นว่าตูตูตีตีเด้มีแววอยู่เด้ค่ะแม่นบ่คะ ขนาดนี้สมัยแรกลงครั้งแรกเราก็ได้ซ้ำนี่นะคะแล้วเราเป็นคนขยันพร้อมนะคะเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องจะบ่ผิดหวังแล้วก็บ่ให้อายไผกันแล้วกันฝากเลือกเบอร์8นะคะขอบคุณหลายๆนะคะขอขอบคุณนะคะพ่อแม่พี่น้องอสมนะคะหวังว่าจะอุ้มชูดูแลพลซื่อนะคะคือด้วยดีเสมอมานะคะบ่เคยผิดหวังจากเกียรขอบคุณหลายๆค่ะฝากลูกชายเบอร์8ค่ะ
เอกรัฐ เอามือซ้ายมาที่แบมือมา อันนี้ลูกชายผมนะครับอันนี้เอกภาพพลซื่อนะครับ ผมจะประทับตา ลูกหัวแก้วหัวแหวนผมให้เป็นผู้แทนราษฎร เอกภาพพลซื่อเบอร์8เวทีนี้เป็นเวทีสุดท้ายสำหรับการหาเสียงรอบนี้นะครับ ผมมาเลือกเอาพี่น้องอสมอำเภอโพชัย เป็นผู้ให้ความหวังลูกไส้ผมนะครับ ฝากพี่น้องอสมโพชัยอย่าให้ลูกไส้ผิดหวังเด้อพี่น้องเด้อฝากได้นะครับเด้อฝากคักๆกิลีหล่อได้ครับวันนี้ขอให้ประกาศชัยชนะพร้อมกันอีก5 วันนะครับเราก็จะได้ผู้แทนที่มาจากลูกหลานอสมแล้วครับ พี่น้องที่เคารพครับ14 พฤษภาคาเบอร์ เราต้องมีตัวแทนนั่งในสภา เอกรัฐลูกเอกภาพลูกรัชนีพลซื่อมอบหมายเป็นตัวแทนไปตามค่าตอบแทน 2,000 บาท 1 ตุลาให้มันได้จริงๆครับ และขอย้ำว่า ถ้าเมื่อไรที่เอกรัฐผลักดันค่าตอบแทนให้พี่น้องอสมได้ 3,000 บาทต่อเดือนนะครับประเทศครับ ดีบ่ เบอร์ใด เบอร์ใด นับทั้งล่างขึ้นมาเด้อ เอาข้างล่างขึ้นมาเด้อ ฮอดเบอร์ 8 กามับเด้อครับ ขอบคุณ โชคดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอเสียงนะครับ ปรบมือต้อนรับแฮงๆ ช่วยคนใจแห้ง ให้มีแรงก้าวไป จำได้บ่น้อ เอกภาพคนนี้ แลใจหน่อย รักน้อยๆ แต่ให้นาน จำได้ไม่ใช่อื่นไกลละขวัญใจคนเก่า ผู้แทนบ้านเฮาอย่าได้ทิ้งขว้างโปรดได้ปราณี แม่ออกผู้แทนช่วยกันนะน้องพี่ เลือกคนดีชื่อเอกภาพเข้าคูหา ชาวเมืองดี ทั้งคนท้องไปช่วยกัน อย่าลืมนะ ทั้งนอกคอกไปช่วยกัน เลือกเอกภาพไม่ต่อเอกภาพคนนี้นั้น แฟนทั่วถิ่นละคนดีติดดินละยังจำได้บ่ แฟนทั่วถิ่นละคนดีติดดินละยังจำได้บ่ ไม่มีรีรอบุกไปทุกบ้านถึงไหนถึงกัน